สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
5 ประตูนะคะ Toyota Yaris ปี 2011 ค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 cc นะคะ ราคา 159,000 บาท เป็นรถมือเดียวค่ะทุกท่านเลขไมล์ 173,000 กิโลเมตรนะคะ รถมาแบบสภาพเดิมๆค่ะ ไม่มีชน ไม่มีจมน้ำนะคะ สวยใสพร้อมใช้สไตล์ยาริสนะคะ เดินทางใกล้ทางไกลสามารถขับขี่ใช้งานได้ปกติค่ะ รถมีเล่มมีเอกสารให้ครบ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ พิกัดดูรถคันนี้นะคะ อยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะทุกท่าน เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ เลขไมล์ 173,000 โลนะคะ สติกเกอร์แผ่นเพจยังอยู่ครบค่ะ สวยสไตล์เดิมๆแบบนี้ท่านใดสนใจหรือถูกใจกำลังมองหารุ่นนี้ไปใช้กันอยู่นะคะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยค่ะ นัดล่วงหน้าและไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ